นี่เมนูอะไรคะ เมนู
เมนูคือ fried rice กับ mince กับ minced pickled fish ค่ะ
ปลาล่าสับค่ะ
ใช่ค่ะ
ข้าวผัดปลาล่าสับค่ะเฮ็ดให้พ่อกินแม่นบ่คะ
แม่นจะ
อืมโอเค เดี๋ยวมามักเอาจานให้นะคะเอาจานนี้ก็ได้ แล้วแม่บ้านไปไหนคะ
ไปอยู่ที่หนองแดงกับกับแม่หม่าม้า
อืมกับยาย
กับยาย
ทำไมคะ กับข้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม ทำนี้นะคะ
อันนี้หนูก็ไม่รู้ว่าทำยังไง
อืม
หนูทำกับข้าวให้พ่อค่ะ
อืม หั่นแกะออกนี้ด้วยนะคะ ทำกับข้าวให้ป๊าป๊า วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
ทำผัก
ทำ ผักอะไรคะ
หนูไม่รู้ค่ะ
ข้าวผัดปลาร้าค่ะ
ข้าวผัดปลาร้า
อืมพ่ออยากกินข้าวผัดปลาร้าก็มี ผักกวางตุ้งใช่ไหมคะแล้วก็มีเห็ดฟางค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า ฝรั่งทำไมชอบกินข้าวผัดปลาร้าน้องหนูนาค่ะ
เพราะว่า เดี๋ยวจะได้อัดคลิปบอเนาะนอนเนี่ย
เออ บอกพ่อไปพ่อปิดเพชรจะค้าคนไป บอกภาษาสวีเดนให้คุณฟังเนี่ยว่าหนูทำอะไรวัด กัน
Hej, så idag ska vi göra typ mat till min pappa. Ja. Mat till min pappa. För att han var hungrig och ja, jag glömde vad vi gör för något. Men, eller jag vet inte hur man typ. Det heter... Mamma lärde ทำอะไรอะคะ
อ๋อข้าวผัดปลาร้าค่ะ
ข้าวผัดปลาร้า Okej, ris. Så jag stekt ris. Och sen så allt det här um, allt det här.
หั่นได้ไหม
ได้
อ่าโอเคอ่ะ อันนี้ กุ๊บกุ๊บกุ๊บอร่อยมากนะคะ
อร่อย
ผักอะไรคะผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งใช่ไหมคะ
ผักกวางตุ้งค่ะ
อืม
Yes. Yes. Yes.
ว่าเรารู้ว่าถ้าพี่ฝนจะเบื่ออยู่ที่ขอนแก่นที่นี่เหมือนแล้วก็ถ้าเขาอยากอยู่เหมือน อย่างนี้กับยายนิดหน่อยที่ ที่หนองแดงค่ะ
อืม กลัวพี่ฝนเบื่อค่ะ
กลัวพี่ฝนเบื่ออยู่นี่เหมือนพี่ฝนอยู่นี่ทุกวัน
อืม
แล้วพี่ฝนก็ไม่ได้ พี่ฝนถ้าเราจะไปข้างนอกเยอะแยะพี่ฝนก็ไม่ได้ชอบพี่ฝนก็ไม่ได้ไปกับเรา
อืม พี่ฝนไม่ชอบไป
พี่ฝนไม่ชอบไปเยอะแยะ
อืม
<gasps> Cucumber
แล้ว
ลูกขอหักนะ ทำนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาม่ากับป๊ามาม่ากับป๊าป๊ากลัวพี่ฝนเบื่อที่ขอนแก่นใช่ไหมคะ ก็เลยให้ไปอยู่กับยายสักสองสามวันใช่ไหมคะ
เมียน ใช่ค่ะ
ไปไปมามา ไปขอนแก่นบ้างไปต่างจังหวัดบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วอ่า สองวันเดี๋ยวอีกสองวันเราก็ไปรับพี่ฝน ใช่ไหมสองวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อุ้ยอย่าหั่นอย่างนี้ลูกอ่ะอันนี้มัน มันแม่ว่าหั่นแบบนี้ดีกว่าเอาเอาเป็นแบบนี้ดีกว่า
ยังไงอะคะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คะเอาแบบนี้ก็ได้ลูกเนี่ยเนี่ย อย่างนี้ก็ได้นะให้มันใหญ่หน่อยให้มันใหญ่หน่อยเนี่ยให้มันน่าเออเนี่ย
อย่างนั้นด้วยเหรอ
อ่า
อ๋อ โอ้
โอเค
โอเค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 ลูกขอทำหน่อยนะ
อืมให้มันน่า ได้ได้ค่ะให้มันกัดแล้วให้มันกับกับสามสี่ชิ้นอิ่มเลยนะคะ
ค่ะ
อ่า
หนูทำเป็นค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่สอนหนูหั่นแตงทำแตงที่มันน่ากินน่าอร่อยกว่านี้ โอเค อันนี้ทำบ้านๆไปก่อน ไม่มีเวลาสอน decorate จาน เข้าใจบ่
เนียน
อืม
เข้าใจอยู่
อืมเฮ็ดไปดีไปก่อน กินแตงก็ลดความอ้วนได้นะเธอ
แจงรู้ไหมแจงดีมากๆนะคะ
เหรอคะดีแบบไหนคะ
ดีมันมากๆดีมากๆมีวิตามินซีมาก
มองมองหน้ากล้องหน่อยค่ะดีแบบไหนคะ เออ ว่าทุกอย่างมีวิตามินซีหมดเลยเหรอคะ
ๆแมนจ้ะ
<laughs> ไอเกณฑ์ทุกอย่างมีวิตามินซีหมดเลยติค่ะ
แมนจ้ะ
อื ม ใช่ไหมอืมกินก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ มามากินหมดเลย มาไม่ชอบแตงหรอ
อืม
มามาจะไม่ชอบแตงใช่ไหม
ไม่ชอบค่ะไม่ชอบมาก
แต่ว่ามามาที่ชอบกิน ที่ชอบกินอย่างนี้
พ่อ พ่อนางบอกว่าน้องหนูนา เนี่ย คนที่เขาอดอาหารอดข้าวเขากินแตงเนี่ยประทังชีวิตเขาได้นะลูก อีกอย่างหนึ่งคนที่จะลดความอ้วนถ้ากินแตงเนี่ยก็คือช่วยได้เยอะมากเพราะว่าในแตงมันมีน้ำ เออท่านใดที่อยากลดความอ้วนก็ทานแตงกวาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าอืม โอเคค่ะ แม่อยากลดความอ้วนแม่ก็กินโกโก้ของแม่นี่แล้ว
แมนเธอมีสิกินโกโก้ coffee เอสเน่
อืม
คอลลาเจนนี่แม่
อืมไปทีนี้มาผัดกันเนาะ มีนี่นะคะ
มาม่าไม่กินข้าวเลยอ่ะ
ไม่ค่ะแม่ กินข้าววันนี้พอละ
มาม่ามีแต่
ตอนเย็นก็ไม่
มาม่ามีแต่ดื่มโกโก้กับกาแฟเดี๋ยวแล้วก็กินเอสเน่แล้วก็มีแต่ไปวิ่งห้องน้ำทุกครั้ง
ไปไปทำข้าวผัดกันเร็วๆ
ไปไปไป